แปรงฟันถูกวิธีฟันดีไม่มีผุ มาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง วางแปรงบริเวณรอยต่อของฟันกับเหงือก โดยให้ขนแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศา สอง ขยับขนแปรงไปมาสั้นๆ เพียง สิบ ครั้งแล้วปัด ฟันบนปัดลงล่าง ฟันล่างให้ปัดขึ้นบน ข้อที่สาม ทำซ้ำที่เดิม สามถึงสี่ ครั้งแล้วเปลี่ยนตำแหน่งที่แปรงฟันจนทั่วทุกซี่ทุกด้าน สี่ แปรงด้านบดเคี้ยว โดยขยับแปรงไปมาสั้นๆ สิบ ครั้ง ห้า แปรงลิ้นเบาๆ เมื่อมีคราบสกปรก สุดท้ายข้อที่หก ถุยฟองทิ้ง หรือบ้วนน้ำน้อยๆ หลังแปรงฟันเพียงหนึ่งครั้ง จะทำให้มีฟลูออไรด์คงเหลืออยู่ในช่องปาก และอย่าลืมต้องแปรงฟันให้ถึงฟันกรามซี่สุดท้ายด้วยนะ เพราะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดฟันผุง่าย